ข้อที่ สิบ นะคะ กำหนด A B C เป็นเซตใดๆข้อไหนถูกต้องที่สุดนะ เราก็มาดูทีละ choice ข้อที่ หนึ่ง นะคะ A B เป็นเซตจำกัด A sec B ไม่เท่ากับเซตว่าง P A U B เป็น subset ของ P A union P B นะคะ ตัวเนี้ย บอกเลยว่าผิด นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องกลับกันก็คือไอ้เจ้า P A union P B เนี้ย มันเป็น subset ของ P A union B ต่างหาก เพราะว่าคือ A U A U B อ่ะมันมันมีสมาชิกที่มันมากขึ้นจากการที่เราเอาสมาชิก A มารวมกับสมาชิก B ใช่ไหมคะ เออ ฉะนั้นตัวเนี้ยต่างหากถึงมันเป็น subset ของไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ โอเค จริงๆมี intersect เดี๋ยวพี่แถม intersect ให้นะ ถ้าเป็น P A intersect P B เนี่ย ถ้าเป็น intersect นะ คือเท่ากับเลย เท่ากับ P A sec B เลยตัวนี้ง่าย โอเคนะคะ อันนี้อันนี้โอ้ยลิ้นพันกัน อันนี้นักเรียนก็จดเพิ่มลงไป นะคะ ข้อสองนะคะ เขาบอกว่ามี A sec B union กับ B sec C อันนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องมีการอ่าคล้ายๆเป็นการพิสูจน์นะคะ ว่ามันเป็นอ่า subset กันไหมอะไรยังไงนะคะ ก็ จากตรงนี้เนาะก็เราอาจจะยังไม่ได้บุ่มบ่ามแจก prime เข้าไปเลยนะ เราก็ค่อยๆสังเกตว่าอ่ามันเป็น เห็นว่ามันเป็น sec B แล้วก็ B sec นะคะ ก็ เดี๋ยวเราสามารถที่จะดึงมันออกได้นึกออกไหม คือถ้าเกิดว่าพี่ย้ายอ่ะสลับที่นะคะ A sec B เนี่ยพี่สลับเป็น B sec A นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็น B sec C เหมือนเดิมไม่ได้สลับอะไร เพื่อที่อันนี้จะได้เป็น B sec B sec เราจะได้ดึงมันออกได้ใช่ไหมคะ เหมือนเราแจกเข้าไปแล้วเราก็ดึงมันออกได้นะคะ ตามตามตัวเนี้ยเนาะก็คือเราเนี่ย สามารถที่จะแจกเข้าไปหรือดึงออกก็ได้นะคะ ทำตัวนี้เนาะ แล้วก็เหตุผลที่พี่เลือกเอาสลับ B มาอยู่ข้างหน้านะ เพราะว่าพี่สังเกตตัวตัวโจทย์อะค่ะมันเป็น B ขึ้นก่อนนะ เป็น B prime union กับ A prime sec C prime นะคะ เราเลยสลับเอา B มาอยู่ข้างหน้านะคะ ให้มันเหมือนกันทั้งคู่แบบนี้ แล้วเราก็ดึง B intersect ออก โอเคไหมคะ ก็เป็น B sec นะคะ แล้วก็เหลือ A แล้วก็คั่นด้วย union แล้วก็ C ข้างนอกก็มี prime เหมือนเดิมแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็อาจแจก prime นะคะ ก็เป็น B prime union กับ A union C prime ใช่ไหมคะ ทีนี้ ก็เอา prime ตรงนี้แจกเข้าไปนะคะ ก็ได้เหมือนในโจทย์แล้วถูกไหม A prime นะคะ union เป็น intersect C prime ทีนี้เราพบว่า อ่าพอเราจัดรูปตัวนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันเท่ากับเจ้าตัวนี้เลยนะด้วยการที่ซ้ายมือเท่ากับขวามือแสดงว่ามันก็เป็น subset ของกันและกันด้วยถูกไหม เพราะว่าตัวมันเองก็คือเป็น subset ของตัวมันเองอะค่ะ อ่า ฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นะคะ มันเท่ากันก็คือมันเป็น subset ของกันด้วยอย่างแน่นอนนะ ข้อที่สอง ทีนี้เรามาดูข้อสาม ข้อสี่กันนิดนึงว่า อ่า มันผิดอย่างไรนะคะ A ลบ B เท่ากับเซตว่างแล้ว A แล้ว A เท่ากับ B ทำไมลิ้นถึงพัน A ลบ B เท่ากับเซตว่าง การที่ A ลบ B เท่ากับเซตว่างเนี่ย ไม่ได้แปลว่า A จะต้องเท่ากับ B นะ คือถ้าเกิดว่า A ลบ B เท่ากับเซตว่างอะ สิ่งที่เรารู้ก็คือเราสรุปได้แค่ว่า ได้แค่ว่า A อะเป็น subset ของ B ก็คือถ้าถ้าสมมติว่า A ก็คืออยู่ใน A แต่ว่าที่ไม่อยู่ใน B อยู่แค่ใน A เนี่ย แล้วไม่อยู่ใน B เนี่ย มันไม่มี มันเป็นเซตว่างเนี่ย แปลว่า A เนี่ยมันอยู่ข้างใน B มันเป็น subset ของ B คือเรารู้แค่นั้น แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเท่ากัน เข้าใจไหมคะ เออ ก็คือรู้แค่ว่า อ่ะ A เป็น subset ของ B แค่แค่นั้น อย่างเช่น อย่างเช่นก็ได้ สมมุติว่าพี่มี A เป็น หนึ่ง สอง นะคะ อย่างนี้ใช่ไหม หรือว่า อ่ะ แล้ว B ของพี่เป็น หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ย อันเนี้ย A ลบ B ก็เป็นเซตว่างจริงไหม แต่ว่า แต่ว่า A มันไม่ได้เท่ากับ B อะนะคะ ข้อที่สี่ อ่า A sec B prime A sec B prime เท่ากับเซตว่างนะคะ การที่ A intersect B prime เท่ากับเซตว่าง A sec B prime คืออะไรนะ A sec B prime คือ A ลบ B ใช่ไหมคะ ก็คือเขาบอกเราว่า A ลบ B เท่ากับเซตว่าง ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง ใช่ไหม ก็คือสิ่งที่เรารู้ก็คืออะไร เราก็รู้แค่ว่า A เนี่ยเป็น subset ของ B เหมือนเดิม ใช่ไหมคะ แต่ว่าไอตัวขวามือที่เขาบอกเนี่ย เขาบอกว่าแล้ว A union B prime เท่ากับ B prime ใช่ไหม ไอที่เขาบอกว่ามันเป็น A union B prime เนี่ย A union B prime เท่ากับ B prime แปลว่ายังไง ถ้า A union B prime เท่ากับ B prime แปลว่า A มันเป็น subset ของ B prime ใช่ไหม ตัวเล็ก union กับตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่ เออ แสดงว่า A เนี่ยมันเล็กกว่าตัว B prime มันเป็น subset ของ B prime คือเรารู้แค่นี้นะคะ ซึ่งการที่เรารู้ การที่ A เป็น subset ของ B ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ มันก็ไม่จริง ไม่ได้เสมอไปนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ตอบข้อที่สอง ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ เขากำหนดว่า A B C เป็นเซต แล้วก็ให้แต่ละตัวมา A union B A union C อะไรต่างๆ นะ ดังนั้นเราก็จะต้องมาวาดเป็นแผนภาพเลยแล้วกัน ในข้อนี้จะได้เห็นภาพนะว่าแต่ละตัวเป็นยังไง อ่ะ เรามี A มี B แล้วก็มี C ทำไมมันจืดจางอย่างงี้ เปลี่ยนปากกาแป๊บ อ่ะ อันนี้ อ่ะ เซต A เซต B เซต C แบบนี้ เขาบอกว่า A U B เนี่ยเป็น เก้าสิบสอง A U C เป็น เจ็ดสิบเก้า นะคะ B U C เป็น เจ็ดสิบห้า A sec B sec C นี่ สามสิบสอง ตัวนี้ สามสิบสอง คือตรงกลางตรงนี้เลย A sec B sec C นะคะ แล้วก็ A sec B ลบ C คือ สิบแปด A sec B ลบ C คือตรงไหน A intersect B เนี่ยมันคือ มันคือเสี้ยวนี้ใช่ไหมคะ แล้วลบ C ไม่เอา C ก็แสดงว่ามันเหลือแค่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เนี่ยเป็น สิบแปด บอกมา แล้วก็ A sec C ลบ B A intersect C ก็คือตรงนี้ใช่ไหมเสี้ยวนี้ แล้วลบ B ก็คือเอาเฉพาะตรงนี้นะคะ เป็น หก ใส่ไปนะ หก B sec C ลบ A ค่ะ B sec C ก็คือตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าลบ A ออกไม่เอา A ก็คือแค่เสี้ยวตรงนี้นะคะ เป็น สอง ใส่ลงไป ทีนี้ถามว่า A U B U C เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเค ต้องการทั้งหมดเลยนะ เราขาดตรงนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้ ซึ่งเราไม่รู้นะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่ขอสมมุติให้มันเป็น x เป็น y แล้วก็เป็น z กันแล้วกัน อ่ะ เป็นตัวแปรประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยเรารู้ว่าโจทย์ให้มาว่า A U B เป็น เก้าสิบสอง ใช่ไหม เรารู้ตอนนี้ว่า A union B เป็น เก้าสิบสอง ก็คือแปลว่า x บวก y แล้วก็บวกกับ สิบแปด สามสอง หก แล้วก็สองเนี่ย เท่ากับ เก้าสิบสอง ใช่ไหมคะ อันนี้ต้องเขียนเต็มๆไหม สิบแปด สามสอง หก แล้วก็สอง นะ อ่ะ เป็น เก้าสิบสอง อันนี้ก็คือแสดงว่า อ่ะ เราเดี๋ยวเราก็ได้ x บวก y ออกมาใช่ไหม แล้วก็เขาก็ให้มาว่า A U C เป็น เจ็ดสิบเก้า ก็คือนี่ สองวงนี้นะคะ ก็คือ x บวก z แล้วก็บวกกับเนี่ย หก สาม สอง สิบแปด นะคะ บวก หก บวก สาม สอง บวก สิบแปด เนี่ย เป็นเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเก้า เนาะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ B U C สองวงนี้นะคะ y บวก z y บวก z แล้วก็บวกกับอะไรบ้าง สิบแปด สามสอง หก สอง หกไม่เกี่ยว หกไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เอ่อ ลบออก สองนะคะ สอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรนะ อันนี้คือเรากำลัง เรากำลัง ใครอยู่ใครเนี่ย <laughs> อันนี้เป็น B U C B U C สิบ B U C เบอร์ละ สิบแปด สามสอง สอง มีหกด้วยสิ ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ อ่า เบอร์ละนะคะ สองวงนี้นะ ก็คือเราเอาทั้งสองวงเลย เนาะ ก็มีหกด้วย โอเค บวกกันเป็น เจ็ดสิบห้า ทีนี้เนี่ย จากตรงนี้เราก็ได้ว่า x บวก y เฉยๆเนี่ยนะคะ นักเรียนย้ายข้างนะ เอาตัวนี้ย้ายเป็นลบนะ ลบออกมาแล้วเป็น สามสิบสี่ นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาลบมาให้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้ x บวก z ค่ะ x บวก z ของเราว่าไม่ให้เสียเวลานะคะ อันนี้คือ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็ย้ายข้างตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เราเหลืออ่ะ y บวก z นะคะ ก็เป็น สิบเจ็ด นะคะ โอเค ทีนี้พอเราได้ สาม สมการตัวนี้ออกมาเนี่ย หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สาม สมการนี้เนาะ แต่ว่าเราอยากจะได้ผลรวมทั้งหมดใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนสังเกตว่า สาม สมการนี้มี x สอง ตัว มี y สอง ตัว แล้วก็มี z สอง ตัว ถ้านักเรียนจับมันมาบวกกันทั้งหมดเนี่ย มันจะได้อะไร สอง x บวก สอง y บวก สอง z ใช่ไหมคะ ซึ่งสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็น สอง หมดเลยนะ มันดีตรงนี้ เนี่ยบวกกันนะคะ สาม สี่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบเจ็ด รวมกันก็เป็น เจ็ดสิบสอง นะคะ ทีนี้มันดีตรงที่ว่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามัน สอง หมดเลย เราสามารถที่จะเอา สอง เนี่ยหารตลอดได้ เพื่อที่จะเหลือแค่ x บวก y แล้วก็บวก z อ่า มันเหลือแค่ สามสิบหก ทีนี้เนี่ย เราอยากจะได้ A U B U C ก็ไม่ยากแล้ว เราก็คือ x บวก y บวก z แล้วก็บวกกับ สิบแปด สามสอง หก แล้วก็ สอง ถูกไหมคะ ก็คือ A U B U C ของเรา ดังนั้นเนี่ย อ่า สรุปคำตอบเลย ดังนั้น n ของ A U B U C ก็คือ x อ่ะ เขียนเต็มๆเนาะ x บวก y บวก z แล้วก็บวกกับ สิบแปด บวก สามสิบสอง บวก หก บวก สอง นะคะ ก็คือ x บวก y บวก z ตัวนี้เราแทนด้วย สามสิบหก นะคะ แล้วก็บวกกับเจ้าก้อนที่เหลือนะคะ คือ ห้าสิบแปด เนาะ ออกมาคำตอบสุดท้าย เก้าสิบสี่ ข้อ สอง ค่ะ ข้อที่ สิบสอง นะคะ เขาให้ A B C เป็นเซตใดๆ ข้อความใดถูกต้อง ข้อที่ หนึ่ง ถ้า A เป็นเซตว่าง power set ของ A ก็เป็นเซตว่าง จริงหรือเปล่า การที่ power set ของ A เนี่ย คืออะไรอะ power set ของ A มันคืออะไรคะเอ่ย power set ของเซตว่าง อ่ะ power set ของ ถ้า A เป็นเซตว่าง แสดงว่า power set ของเซตว่างเนี่ย มันคืออะไร มันคือเซตของเซตว่าง ถูกไหม power set ของเซตว่าง จะต้องเป็นเซตของเซตว่างนะคะ ไม่ใช่เซตว่างเฉยๆ ไม่ใช่เซตว่างเฉยๆนะ ข้อหนึ่งผิด ข้อที่สอง A intersect B เป็น subset ของ A A ลบ B ไม่จริงนะคะ A A intersect B เนี่ย กับ A ลบ B เนี่ย เป็นคนละ คนละชิ้น คนละอย่าง คนละอันกันเลย ถูกไหม A sec B ก็คือส่วนที่ซ้ำตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้า A ลบ B คือยังไง อยู่ใน A แต่ว่าไม่ ไม่เอาใน B ก็คือตรงนี้ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ไม่ได้เป็น subset กันเลยนะคะ ข้อที่สาม เราสามารถเขียนแจกแจงสมาชิกของ power set ของ A ได้เสมอ อันนี้เนี่ยไม่เสมอไปนะคะ สมมุติว่าเซต A ของเราเนี่ย เป็นอย่างนี้ล่ะ พี่บอกว่าเซต A ของพี่เนี่ย อ่ามันก็คืออย่างนี้เซตของ x นะคะ โดยที่ x เนี่ยเป็นช่วงเลยตั้งแต่ ห้า ถึง สิบ อย่างนี้เลย ถูกไหมฉะนั้นเนี่ย โอ้ยมันเขียนแจกแจงไม่ได้มันเป็นช่วงนะคะ มันมีอะไรมากมายอยู่ในนี้เยอะแยะ เราไม่สามารถที่จะเขียนแจกแจงมันได้หมด ถึงแม้ว่า power set ของ A มันจะมีอยู่จริงก็ตาม แต่ว่าก็เขียนแจกแจงมาไม่ได้ ข้อที่สี่นะคะ ถ้า A sec B เท่ากับ A sec C แล้ว B sec C เป็นสมาชิก เออ เป็น subset ของ A อันนี้เนี่ย ถ้านักเรียนยังไม่มั่นใจเนี่ย นักเรียนลองไปดูข้อห้าก่อน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพี่มาเฉลยข้อสี่ ข้อห้าเนี่ย สังเกตว่ามันง่ายกว่า นักเรียนมาดูข้อห้าเลย A ลบ คือถ้าข้อห้าถูกเนี่ย เราก็ตอบห้าเลยใช่ไหม ถ้าข้อห้าผิดเราก็ตอบข้อสี่ใช่ไหม อ่ะ เรามาดูข้อห้า A ลบ B prime นะคะ เท่ากับ A prime union อ่ะ เรา เรามาวาด วาดเป็นรูปกันละกันในข้อห้า น่าจะง่าย อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B เล็กไปไหมเนี่ย <laughs> A ลบ B เอา A ลบ B ก่อน ถ้าเป็นแค่ A ลบ B เนี่ย อันนี้ A อันนี้ B A ลบ B คือตรงไหนคะ ถ้า A ลบ B คือตรงนี้ใช่ไหม คือเอาแต่ใน A แต่ว่าต้องไม่อยู่ใน B คือตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่เขาเอาบอกว่า A ลบ B prime แปลว่าเอาข้างนอกของมัน ข้างนอกของไอ้เจ้าที่เราระบายตอนแรก ก็คือตรงนี้นะคะ นี่คือ A ลบ B prime กับอีกอันนึงนะคะ เขาบอกว่ามันคือ A prime union กับ A intersect B อันนี้คือ A นี้ B A prime นะคะ ก็คือข้างนอกของ A นะ ก็ข้างนอกหมดนี้เลยนะคะ แล้ว union นะ union ก็คือรวมกันกับ A intersect B intersect B คือตัวไหนคะ ตรงนี้นะคะ แสดงว่าพื้นที่ซ้ำกันไหมเหมือนกันปะ พื้นที่เดียวกันนะคะ ก็คือ อ่า เราแรงเงาที่เดียวกัน ไอตัวที่ระบายดินสอตอนแรกเนี่ยเราไม่เอานะคะ มันคือ A ลบ B ซึ่งเราไม่เอานะ เราเอา A ลบ B prime ก็คือพื้นที่ส่วนเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ข้อห้าเนี่ยถูกต้อง อ่า ดังนั้นทีนี้นักเรียนตอบข้อห้าได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยนักเรียนมาดูข้อสี่ว่า มันผิดก็คือ A intersect B เนี่ยเท่ากับ A intersect C แล้วเนี่ย ถามว่า B sec C เป็น subset ของ A ไหม นะคะ ตรงนี้พี่ขอใช้ตัวอย่างในการให้นักเรียนเห็นภาพก็คือว่าถ้าเซต A ของพี่เป็นเซตของ หนึ่ง สอง นะ แล้วก็เซต B เป็น เซต B พี่เป็นอ่ะหนึ่ง สาม นะคะ แล้วก็ A sec B เท่ากับ A sec C ใช่ไหม ให้เซต C เป็นอย่างนี้เลย อ่ะหนึ่ง สาม สี่ นะ ถ้า A sec B ก็ได้อะไร A intersect B เนี่ยก็ได้ เซตของหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดเป็น A intersect C เนี่ยก็ได้เซตของหนึ่งเหมือนกัน เท่ากันแล้วนะ อันนี้คือเป็นไปตามเงื่อนไขแรกว่า เงื่อนไขแรกก็คือ A sec B เท่ากับ A sec C ละ อันนี้ อันนี้จริงละ เขาบอกว่าแล้ว B sec C เนี่ยเป็น subset ของ A B sec C คือใคร B sec C คือเซตของหนึ่งกับสามใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้เป็น subset ของ A ไหม ไม่เป็น ถูกไหม มันไม่ได้เป็น subset ของ B sec C นะคะ ก็พบว่าไม่ได้เป็น subset ของ A เสมอไปนะงั้นข้อที่สี่เนี่ยก็เลยผิดไปเนาะ โอเค เราตอบข้อสามค่ะ ข้อสิบสามนะคะ เขาให้เซต A กับเซต B เรามา แล้วก็ถามว่าเซตของ พี เอ ลบ B เนี่ยมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่นะคะ เขาถามหา n ของ พี เอ ลบ B ตัวนี้นะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะไปหา power set A ออกมานะว่าจำนวน power set A เป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็มันอาจจะใช้เวลาแล้วมันอาจจะเสียเวลาไปนิดนึงนะ ดังนั้นเนี่ยเราลองมองแบบนี้ไหมนักเรียนคะ ลองมองว่าเราอยากจะได้จำนวนอ่า power set A ที่ที่ไม่อยู่ใน B ใช่ไหมคะ power set A แต่ว่าไม่เอาใน B ก็คือเราหาจำนวน power set A ทั้งหมดออกมาก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วเราก็ลบที่มันซ้ำกับใน B อ่ะ เออ ที่ลบที่มันซ้ำกับ B ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้ที่เราต้องการ โอเคไหมคะ ลองมาหาจำนวน power set ของ A กันก่อนนะคะ เอ็น พี เอ A มีสมาชิกกี่ตัวนักเรียน กี่ตัวกี่ตัว สี่หรือห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะคะ สองกำลังสี่ถูกไหม สองกำลัง เอ็น เอ สองกำลังสี่เป็นสิบหก อันนี้คือ เอ็น พี เอ ทีนี้เนี่ย เรามาดูว่าไอ้เจ้า พี เอ ค่ะ power set A ที่มีโอกาสซ้ำกับกับเซต B เรา พี เอ ที่มีโอกาสซ้ำกับเซต B เรา มันน่าจะเป็นใครได้บ้าง เวลาเราหา พี เอ เนี่ย มันก็จะมีตัวแรกก็เป็นเซตว่างใช่ไหม ตัวที่สองก็เซตของเซตของตัวนี้ เซตของสมาชิกตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เซตของศูนย์ เซตของหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวที่มีโอกาสซ้ำค่ะ เราสนใจเฉพาะตัวที่มีโอกาสซ้ำกับ B ตัวนี้แน่นอนว่าซ้ำนะคะ ตัวนี้แน่นอนว่าซ้ำ ตัวนี้เป็นตัวที่มีโอกาสซ้ำกับ ซ้ำ ซ้ำไหม พี เอ มีเป็นไปได้ไหมที่จะมีตัวนี้ อ่า ถ้าเราจับศูนย์กับจับเซตของศูนย์ หนึ่งใช่ไหม แล้วเอามาใส่เซตศูนย์กับเซตของศูนย์ หนึ่ง ตัวเนี้ยก็คือ อ่า เป็นสมาชิกของ พี เอ ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือซ้ำกัน ส่วนตัวนี้ล่ะ ถามว่าตัวนี้มีโอกาสซ้ำกับ พี เอ ไหม ไม่มีนะ ไม่มีศูนย์ไปจับคู่กับใครไม่มีนะคะ ให้มันได้ตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยเราหมดละ พี เอ เนี่ยเราไม่เขียนต่อละ เราสนใจแค่ตัวที่มีโอกาสซ้ำ ซึ่งปรากฏว่ามีสามตัว มีสามตัวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาจำนวน power set ของ A ทั้งหมดก็คือ สิบหก นะคะ แล้วหักออกด้วยไอตัวที่มันมีโอกาสซ้ำกับ B หนึ่ง สอง สาม สามตัว นะคะ ดังนั้นเราก็เลยเอา สิบหก ลบกับ สาม เพื่อให้ได้เอา เพื่อให้ได้อะไร เพื่อให้ได้จำนวนของ power set A ที่ไม่อยู่ใน B นะ ก็หักตัวที่มันซ้ำกับ B ออกซะ ก็เลยเหลือแค่จำนวน power set A ที่มันไม่อยู่ใน B นะคะ เราก็ได้คำตอบสุดท้ายออกมาเป็น สิบสาม นั่นเอง ข้อ สิบสี่ เนี่ยมาแนวคล้ายๆกันเลยกับข้อ สิบสาม แทบจะลอกกันมาเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาถามหา เขาให้ A มานะคะ แล้วก็ถามหา พี เอ ลบ A นะคะ ดังนั้นเนี่ยหลักการเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือว่าเราหาจำนวนสมาชิกของ power set A ออกมาว่ามีกี่ตัวใช่ไหม n pi n power set A จำนวน power set A มีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองกำลังห้าใช่ไหมคะ สองกำลัง เอ็น เอ นะ เท่ากับ สามสิบสอง ตัว อ่ะ แล้วก็ A เราเนี่ยมีสมาชิก ห้า ตัวนี้ แต่ว่าสมาชิกของ A ที่ที่มันมีโอกาสซ้ำกับ พี เอ ที่มีโอกาสซ้ำกับ พี เอ มีตัวไหนได้บ้าง อ่ะ ตัวนี้เลย เซตว่างแน่นอน แล้วก็ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหมคะ เซตของศูนย์ แล้วก็ตัวไหน เซตของศูนย์ก็คือเกิดจากการเอาศูนย์เนี่ยมาใส่เซตนะ อยู่ใน power set A แล้วก็ตัวไหนอีก มีอีกไหม ถ้าเราจับตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ เซตของศูนย์ หนึ่ง ก็คือเป็นการที่เราดึงศูนย์มา ดึงหนึ่งมาใส่เซตนะคะ ก็หมดละ ตัวที่มีโอกาสซ้ำมีแค่นี้นะ power set A ที่เหลือเราไม่สนใจแล้ว เราสนใจว่าโอเค มีโอกาสซ้ำเนี่ยอยู่สามตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ สามตัว ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะต้องการ n ของ พี เอ ลบ A นะคะ ก็คือทั้งหมด สามสิบสอง แล้วก็ลบด้วยที่มันซ้ำกับ A ก็คือ สาม ตัว เราก็เอา สามสิบสอง ลบ สาม ก็เป็น ยี่สิบเก้า ตัวนะคะ คือเราเอาหักออกด้วยตัวที่มันซ้ำกันเนาะ ข้อ สิบห้า นะคะ เขาให้เซต A กับเรามา แล้วก็ถามว่าเซตของ พี เอ ลบ A union กับ A ลบ พี เอ เนี่ย มีสมาชิกกี่ตัวนะคะ แล้วก็มีความ advance กว่าข้ออันนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เซต A ของเราเนี่ย ก่อนอื่นเราก็มามองพิจารณาดูว่า อ่ะ เซต A power set ของ A พิจารณาว่าจำนวน power set ของ A เนี่ย มีจำนวนอยู่ที่เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สองกำลังหกใช่ไหมคะ สองกำลังหกเป็น หกสิบสี่ ตัว ตอนนี้เรารู้ว่า เอ็น พี เอ เนี่ย มี หกสิบสี่ ตัว ตอนนี้เรารู้ว่า เอ็น พี เอ มี หกสิบสี่ ตัว ทีนี้เนี่ย เราต้องการว่าเราเอา อ่า พี เอ ลบ A ใช่ไหม ก็คือ อ่า ถ้าพี่วาดอย่างนี้เพื่อความเสริมความเข้าใจนะ ถ้าอันนี้คือเซต A ถ้าอันนี้คือเซต พี เอ ตัวที่มันมีโอกาสซ้ำกันนะคะ ระหว่าง A แล้วก็ พี เอ คือใครบ้าง อ่ะ เราเขียน พี เอ ไว้ตรงนี้แล้วกัน พี เอ ตัวที่มีโอกาสซ้ำมีใคร มีเซตว่างอ่ะแน่นอนแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมคะ เซตของเซตว่างใช่ไหม ก็คือเกิดจะเอาเซตว่างมาใส่เซต ใครอีกศูนย์ไม่ซ้ำ เซตของศูนย์ตัวนี้นะคะ เซตของหนึ่งไม่ซ้ำนะคะ เซตของศูนย์หนึ่งไม่ซ้ำ ก็คือหมดละ มีทั้งหมดสามตัวเนี้ยนะคะ ที่มีโอกาสซ้ำนี่นะ เซตของ เซตของ อ่า เซตว่าง เซตของเซตว่าง แล้วก็เซตของศูนย์นะ ที่มีโอกาสไปซ้ำกับ พี เอ ถูกต้องไหมคะ มีอยู่สามตัว คือตรงเนี้ย อันนี้เป็นสามตัว อันนี้เป็นสามตัว ทีนี้ เนื่องจากว่า พี เอ ของเราเนี่ยมีหกสิบสี่นะคะ ฉะนั้นทั้งหมด พี เอ หกสิบสี่นะ ลบสาม แสดงว่าไอ้เจ้าช่องเนี้ยคือหกสิบเอ็ด ถูกไหม ทั้งหมด พี เอ เป็นหกสิบสี่นะคะ ลบไปสามเหลือหกสิบเอ็ด อ่ะ แสดงว่าช่องนี้เป็น เป็นหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด ตัวเนี้ยค่ะ คืออะไร ก็คือ n ของ อุ้ย <laughs> n ของ พี เอ ลบ A ที่เราต้องการ ใช่ไหมคะ กับตัวนี้เหมือนกัน A ของเรามีกี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวใช่ไหม อ่า เมื่อกี้มีหกตัว แล้วหักออกด้วยสาม หกลบสามเหลือสาม ตัวเนี้ยคือสาม เฉพาะช่องนี้นะคะ เฉพาะเสี้ยวพระจันทร์ตรงนี้นะ หกเอ็ด ก็คือเฉพาะตรงนี้นะคะ อ่ะ อันเนี้ย ไอ้เจ้าสามตัวเนี้ยคืออะไร คืออะไรคะ ก็คือ เปลี่ยนไปกับ n ของ A ลบด้วย พี เอ ถูกต้องไหม ก็คือ A ที่มันไม่อยู่ใน พี เอ นะคะ ที่มันไม่อยู่ใน พี เอ ก็คือแค่ แค่ตรงนี้แค่สาม นี่แหละ แล้วสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือ เซตของ พี เอ ลบ A union กับ A ลบ พี เอ ตรงเนี้ย union กันก็คือ มีจำนวนสมาชิกกี่ตัวก็เป็น หกสิบเอ็ด บวก หกสิบสาม นะคะ หกสิบสี่ ตัวนั่นเอง นะ ดังนั้นเราเอา สาม บวก หกสิบเอ็ด นะคะ เป็น หกสิบสี่ ตัวค่ะ